สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้มีข่าวดีมาบอก มีมาลัยเซอร์ไพรส์ลูกฮักแพง เอื้อยฮัก เอื้อยฮักอิสราเอลฝากมาลัยมาให้คนละ 500 บาทเนาะ ก็เลย
ระวังเหยียบ ระวังแม่เหยียบแป้นเทปนะ แป้นเทป
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว งามบ่ มีมาลัยเซอร์ไพรส์ลูกอีกแล้ววันนี้
เออ ไมค์อยู่ไสวะ เอาไมค์มาเสียบ
ไมค์อยู่
แต่ว่ามันสิเสียงดังไป นี่ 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 ไมค์อยู่นี่ แต่ว่าแม่เอาห่างๆ เจ้าของก็ได้ ไมค์อะ ดึงมาให้นะ ดึงตัวนี้มาก่อน เออ เอาตัวไหนออกได้ก่อน เอาตัวกลางมาให้ก่อน เอาตัวกลางมาให้ก่อน เออ เสียงดังเพลงมันน่ะ
เดี๋ยวแล้ว ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันเอื้อยเนาะ ขอบคุณหลายๆ อยู่อิสราเอลที่ฝากมาลัยมาให้ ทักมา โอนมาให้คนละ 500 บาท ขายด้วย ร่ำรวยร่ำรวย อย่าบ่ตกอย่าลง ให้น้ำซึมบ่ได้ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อ พี่จิตรเด้อเนาะ พี่จิตร พี่จิตรอิสราเอล ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อย ที่ยัง
จักหน่อยแม่จะไปย่างไป
แม่นๆ จักหน่อยก็สิย่างไป แล้วก็มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องปาย อันนี้คือน้องปาย น้องปายเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ เพิ่นเอาผ้าถุงมาฝากแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ น้องปายก็ได้ ให้ได้มาลัยล้นคอเด้อ อันน้องปายเด้อ แล้วก็แนวลงผิว เพิ่นเอามาให้ ถ่ายไปแล้วคลิปนั้น อันนี้ชุด อันถ่ายลงไปบางหันละ ชุดเป็นชุดยาว แม่ติ๋มก็เลยว่า ถ้าเป็นชุดยาวมันก็บ่น่าจะมีประโยชน์ปานใด เพราะว่าเอาไว้ในห้อง ก็เลยเอามาตัด เอามาอะแดปใหม่ เนี่ย มาแดบใหม่ทำใหม่ ทำเองกับมือ หยิบมือพี่น้อง แต่ว่ามันก็สวยอยู่ เป็นผ้าไหม ยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเฮ็ดเบาๆ แต่เฮ็ดมานี่ ผ้าเสี่ยวอยู่ชนบทเอาให้ เพิ่นให้เป็นของขวัญหลายปีแล้วล่ะ ก็เลยเอาไปตัด ตัดเป็นชุดยาว พี่อ้วนได้ตัดให้นี่ พี่อ้วนเป็นเจ้าภาพให้ พี่อ้วนร้อยเอ็ดไงฮะ ร้อยเอ็ด วันทาพิโพธตัดให้ หลายปีแล้ว ชุดนี้บ่ค่อยได้ใส่ ตัดบ่ค่อยได้ใส่ ก็เลยมาตัด ตัดสั้น เอ้า ทำไมแม่ติ๋มเดี๋ยวสั่น แม่ติ๋มเป็นคนที่ฝีมืออยู่กับการเย็บ เย็บถักปักร้อย ทำเป็น เอาไปทางนี้เลยบ่ จักหน่อย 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 เพราะว่าก็อยากให้น้องแบบ อยากให้น้องแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดก่อนค่อยเอาไปให้ เพราะว่าแม่นเอาไปก็ได้ไปยืนทานเพื่อนน่ะ แล้วก็ย่างไปพักผ่อนจักหน่อยก่อน แล้วก็เดินไป มาจับกล้องอันนี้สิเปิดหัวคลิป เปิดแล้วบอก เปิดแล้ว ฮะ ถ่ายไปแค่นี้ได้เลยนี่ อัน ฮะ หมดแล้ว พี่น้องกำลังสิเอามาลัยไปลูกฮักแพง เพราะว่าพี่สาวพี่ฮักแม่ติ๋มเพิ่นฝากมาให้เนาะ ไปกันเลยค่ะ กำลังไปเลยเนาะ มื้อนี้เหยียดแอวได้โดนเติบ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะแม่ลูก สวัสดีค่ะ วันนี้มีมาลัยมาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
มีมาลัยมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวอีกแล้ววันนี้
น้องมือใดน้องกับประทันจากมือกับสองมือแล้วเนี่ยค่ะกับประทันค่ะ
จ้าลูก เอาไปคล้องหนาเบ้ลูก
แล้ว แม่ติ๋มมาอีกแล้วค่ะมาหาลูก
วันนี้มีมาลัยมาเซอร์ไพรส์ลูกด้วยแหละ นี่
ค่ะ
แม่แหม่มเห็นอย่างเนาะกินข้าวไป
อันนั้นค่ะ
กินข้าวกินข้าวแล้วสวัสดีค่ะ
อัน กินแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่นี่นะคะแม่บางแรงเนี่ยจ้ะ
บ่ แล้วจักโมงใส่เสียงน่ะ
5 โมงกว่านี่แหละ
5 โมงกว่า
แม่นค่ะ เพราะว่าเริ่มเข้าประมาณบ่าย
แล้วบ่แล้วนั่นบ่
แล้วแล้วจ้ะ
อ๋อ
แม่กินข้าวไหมคะ
กินแน่แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยว บ่ทันหิวปานใดเดี๋ยวค่อยว่าออกไปซื้อ
เดี๋ยวกิน อันน้องอย่างน้องมาให้น้องปอมแปมบอกค่ะแล้วเอาขนม
อ๋อ
น้องแบมค่ะน้องบอม
บอมแบม
น้องแบมแบม
บอมแบม
แบมน้องบัวมาให้จ้าหนาวหนาวมันใกล้กันแม่จะเชื่อว่าจะเป็นปอมแปมหรือบอมแปม
เดี๋ยวปอมแปมเดี๋ยวออมแอมติ
จ้าแม่หนูจำคนผิดกันแต่งตัวบอกกันแล้วสวย
บอมแบมออมแอมปอมแปม
สวัสดีเด้อไอ้มาอยู่บ่จ้า ไอ้อย่างน้อยนี่จำชื่อบ่ได้เนาะค่ะก็ว่าเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะในเฟซเนาะ
สวัสดีค่ะ
บ้านเดียวกันเนาะค่ะบ้านขวาว
กินข้าวยังสวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้ามาหาลูกสาว
เฮ้ยมีไม้ด้วย
เอาก็ เป็นตัวอย่างที่ดีไงพี่ฮักอันไอ้ผู้สีเราเอามาให้
ค่ะ
ใส่
ขอบ
แล้วสั่งให้แล้วละ แล้วซื้อให้ไม่ละล่ะแต่ว่า
ไป
เราเสียมาให้มืออื่นมั้ง แล้วเอามาให้ยืมก่อน แล้วว่าเสียงมันบ่ชัดสั่นแล้วอะไรมาให้
จำนานค่ะ มามืออื่นบอกค่ะพ่อกันเด้อค่ะอยู่หลังเวที
วันนี้มาในชุดเขียว
เรียกว่านาหานฟังไหนเนาะไอ้ฟังซ้ายฟังขวาเนาะค่ะ
แม่ก้านชุดจากไสเนาะนั่น
แม่แม่ฟัง
ชุดจากอันไสเนาะ
ค่ะ
อ๋อเออ
รู้จัก ชุดจากแม่แม่จะเป็นรูปนี้
เหนื่อยไหมแม่แหม่มสู้ๆนะค่ะขอบคุณค่ะ เหนื่อยอยู่ค่ะมื้อนี้แล้วก็สู้ๆค่ะ แม่แหม่มก็เห็นพี่แชทไหมค่ะ น้องค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ FC ของคุณเอนะคะ
เร็วนะเร็วนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ติ๋มต่ออีกคลิปหนึงเด้อ
แต่งโตแล้วยังเลย